โอ้ยลืมข่าวแม่ม
เมียไม่ไหม้เมียกินดีอ่ะ
โอ้ย พริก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 กุ้ง แม่หลวง ไข่ เต็มท้องเลย กุ้งบางเลนกุ้งสดๆโอ้หัวเต็มไข่ไข่เต็มหัว
กุ้งบางสะเล
นี่
บอกรู้จักกุ้งบางสะเลป่ะ กุ้งบางสะเล
นี่ย่างครับพี่น้องครับนี่โอ
เจ้าหามตัดต่อนะ เจ้าหามตัดต่อนะลงสดได้เลย้นะ
ยเอาลงมาลงมาลงมา
เดี๋ยวแล้วประตูเปิดไม่ได้ชุ่มก็รถออกไม่ได้
ปล่อยไม่เหอะ
นะ
ปล่อยไหม
ไปเหมือนกัน
ไปไหน
วิ่งบาดเลย
แกนี่ก็บ้าอยู่นะ
อ้าวนี่โอ้กุ้งบางเลนครับพี่น้องครับ ไข่ทั้งนั้นแม่ไข่ตัวนี้แม่โอ
<laughs>
้ยลืมข่าวแม่
เมียไม่ไหม้เมียกินดีอ่ะ
โอ้ย พริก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 กุ้ง แม่หลวง
ยูทูบเบอร์นี่กี่ตัวอีหลีวะ
แม่เหลือง
ใครขึ้นหัว
แม่ สุกหมดละมั้งนี่
มันถูกต้องนะ มันสอนชีวิต กินได้ข้าวกิน กินข้าวผ่านทูบมันได้เลย มีอะไรก็ต้องรีบกิน เข้าบ้านย่านคนมานะ เอาเชือกมัดขาไว้มัดขาเต่า ผูกใส่กับต้นเสียวไว้ แล้วก็บอกพี่กัดผมเลย ไปกับผู้ช่วยร้าน ไปเลยของนี่ของนี่ หลบเวียนมาก็ให้กักหนึ่ง ให้แกไปกักหนึ่งประมาณนั้น
ต้มเตาดีกว่า
โอ้เร็วขัดมาตะกี้
ผัดเตา
ซัวซัวคนนี้พวกนี้เนาะ ผัดเตาต้มเตา กินเงินเกษตรตำบล
มาพี่น้องที่นี่กินข้าวเตี๋ยว ก๋วยเตี๋ยวน้ำเดียวเด้อนี่ กินก๋วยเตี๋ยวกับกุ้งย่าง ย่างกุ้งมาเมื่อกี้นี่มือย่างกุ้งนี่ กุ้งตัวใหญ่ โอ้ โอ้ ไข่เต็มท้อง กินกุ้งปอกเปลือกแล้วก็กินผลไม้ ว้าวว้าวนี่ กินข้าวเจียวด้วย กินกุ้งด้วย นี่อีกตัวหนึ่ง เป็นสองตัวพอ หมอบอกให้กินได้เดือนละตัวเอ้ย หล่นมาอย่างนี้เนี่ย อุ้ย หมอบอกให้กินได้ เดือนละ2 ตัว คอเลสเตอรอลสูง อยู่2 ตัวพอดี กุ้งย่างมาจากบางเลน นครปฐมหลังบ้านใกล้ๆนี่ ลองคอ หลบ
กินได้ไหมกุ้ง ร้องเสียง
ไข่ เต็มท้องเลย เนื้อเปื่อย เดี๋ยวครับ